เลยยกไม่บอกเลย
แล้วนั่นตัวผมก็แล้วตั้มตั้มเดินมาตัวมันก็เตะ
เออ
ตั้มต่อยมันมันก็เตะ
ถ้าไปเดินอีกกินเลยนะ
ผมไม่เดินก็เดี๋ยวก็หาไม่เดินแล้ว
อ่ะแสนซนคุยอะไรกับทางบ้านเราแสนซน
ต้อง
ก็ขอโทษแฟนมวยด้วยครับเต็มที่แล้ว
สุดๆแล้วนะเออ มันไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้เป็นหลังเกมของเจ้าแสนซนนะแล้วก็ทีมงานนะบางลีนี่ออกอาการเลยเมื่อกี้
ทุกครั้งต้องยอมต้องยอมต้องยอม
เป็นไงบ้างซนครบห้ายกนี่มั่นใจไหมน้อง
ห้าห้าลูกต้องยอมต้องยอมต้องยอมไป
ก็มั่นใจเล็กครับ
มั่นใจเล็กๆ
ว่า
แสดงว่ามีความกังวลสิ
ใช่ครับ
กังวลอะไรครับตอนนั้น
ก็เหมือนทุกไฟต์แหละครับ ก็กังวลทุกไฟต์
อืม เบียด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 ไม่เคยชนะเลย
ใช่ครับ
อืม รู้สึกไงบ้างอะน้องสี่ครั้งแล้ว
ก็
ต่อยกันมันแบบนี้ทุกครั้งเลย
รู้สึก
แต่ว่าผลผลการแข่งขันไม่เป็นใจให้เราสักครั้งเลยนะ
ใช่ครับ
พาเลย
ภาคห้ามีไหมคิดว่า
ไม่ต้องมีแล้วยอมแล้วไม่ต้องมีแล้ว
ก็ไม่ พอก่อนครับ
ไม่ยอมเลยเหรอครับ
เออต้องยอมแล้วเรา
ว่าจะต่อยมันมากนะ
ไปห้าไปห้าไม่ไปห้าไม่ไม่ไม่ต้องมีไปห้าไปหกแล้วต้องยอมแล้วต้องยอมแล้วชนะต่อยไปก็ไม่ชนะหรอกต้องยอม
ชื่นชมเลยน้องชื่นชมเลยสุดยอดมาก
ต่อยกี่ครั้งก็ไม่ชนะ
ต้องยอม
ถึงคุณเป็นต่อก็ไม่ชนะ
ยอมไปห้าไม่ต้องมีแล้วแต่น้ำมีก็ต้องถอนแล้ว
ยอมยอมเลย
มีต้องถอนอย่างเดียว
เป็นต่อยังไงก็ไม่ชนะหรอก
อย่าไปต่อยต่อยคนอื่นดีกว่า
ผมไม่ให้นะนี่
ต่อยสนุกเลยแต่ไม่เคยชนะ
ต่อยดูเอาเอง
ต่อยดีแต่แพ้ทุกครั้งต่อยดีแต่แพ้
ต่อยดีต่อยเป็นต่อแต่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 ว่าแพ้แพ้ทุกครั้งแพ้ต่อเป็นต่อทุกครั้งแพ้ต่อแพ้ทุกครั้ง
นักมวยต้องการชนะเนาะ
เออต่อยดีต่อยดีแต่แพ้
นี่ต่อยังไง
ต่อยดียังไงต่อยต่อยดีแพ้
ซนพูดอะไรกับแฟนมวยที่ให้กำลังใจเราเพียบเลยครับน้อง
ก็ ฝากขอโทษแฟนมวยเลยครับ วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับ
สู้ๆครับน้อง เป็นกำลังใจให้ครับ นี่ชนมาหน่อยผู้ว่าชาติชาติซะ.